สวัสดีครับ ก็ขอนำทุกท่านนะครับก็มารับชมเกมจำลองแมตช์การแข่งขันครับ
Two of what his to and
ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับฤดูกาล 2025-2026 ครับ
barely a cloud
คู่บิ๊กแมตช์ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เปิดโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของเชลซีครับ
for a
สำหรับคู่นี้ครับก็อยู่กับผมแอดมิน Plern Zone ครับทำหน้าที่ฝึกพากย์บรรยายเกมในวันนี้ครับ
great consequence cards.
คู่นี้ก็ เตะจริงเนี่ย
Barely a breath of wind, so the football has no excuses for not being at its very best.
กันค่ำคืนวันเสาร์ที่ 20 กันยายนครับเวลา 23:30 น.ครับ
The teams I know are pumped for this.
สถิติการเจอกันของทั้ง 2 ทีมครับ
Fantastic scenes in the stands.
5 นัดหลังสุดเนี่ย
There is a great
ก็ถือว่าสูสีมากๆครับเป็นแมนยูชนะไป 2 ครั้งครับ
excitement and
เชลซี 2 แล้วก็เสมอกัน 1 ครั้งครับ โดยเกมล่าสุดครับเจอกันในเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับเชลซีชนะในบ้านไป 1-0 ครับ
Which is now officially the largest club football ground in England.
เดี๋ยวเรามารับชม line up ของผู้เล่นทั้ง 2 ทีมกันครับ
5,000 and growing.
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 3-4 คนครับ ดาโล มาติเนส ส่วนเมสันเมาส์กับคุนย่าเนี่ยเช็คฟิตอีกทีหนึ่งครับ line up ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมาในแผน 3-4-3 ครับวันนี้หน้าเป้าเป็นเบนจามินเชสโก้ครับ
For some
ตัวรุกฝั่งซ้ายเป็นเซอร์เซ่ขวาเป็นเอโมโมครับตรงกลางมีบรูโน่ คาซิมิโร่ อามาเดโลแล้วก็ดอกูครับ
talent
สามประตูเป็นเซนเตอร์แมนครับ
to anticipate some
ทางฝั่งของเชลซีครับมาในแผน 4-3-3 หน้าเป้าเป็นจอเปโดครับซ้ายเป็นเปโรโดขวาเป็นเอสตาวาวิลเลียมครับตัวรุกเป็นโคเมอร์คาเซโดแล้วก็เอนโซเฟอร์นันเดสครับ
on this surface, and that's a fine start for
เชลซีไม่มีชื่อของโควิลนะครับ ก็เจ็บยาวเลยโควิล ส่วนดีแลบก็ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บครับเกมเริ่มครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดสีแดงครับบุกจากซ้ายไปขวาครับเชลซีมาในชุดสีน้ำเงินครับ
This turns on, Jim.
บอลอยู่ที่อามัดดิยาโล
Casemiro,
เอมเบอโมครับ
he gives them some real defensive steel in the middle of the park, Peter.
ให้มา เจสโก้
What he's
โคบาเมอร์แย่งได้ครับ
good at is
บาเมอร์ให้มาคีคาเซโดครับ
attacks in the bud and
ออกมาทางขวาที่ลิสเจม
any real momentum going.
เอสตาวาล
He's also a bit of a shooting threat from long range too,
ไม่ผ่านครับ
so the closing defences
วันนี้เราจะได้เห็นเซ็กซี่ครับ
I'm thinking the same. He will be a central feature.
เล่นกับ เซสโก้แล้วก็เอมเบอร์โมครับ คุณย่าก็
Pedro
ยังฟิตไม่เต็มร้อยครับกับเมสันเมาส์
on the right now.
ก็เจ็บคู่กันเลยครับ
What's on?
เอ้าจังหวะนี้ครับโยโรไปสกัดออกหลังครับ เป็นเตะมุมครับของเชลซี เอนโซเฟอร์นันเดส โยนเข้ามาแล้วโขกลูกนี้โอ้โหเป็นไคเซโดครับ แม่โขกจ่อๆข้ามคานครับ
Oh, now that was a chance.
โอกาสทักทายแรกของเชลซี
What a chance.
จากไคเซโด วันนี้ผู้รักษาประตูเป็นเซนเนเลมแมนครับ ผู้รักษาประตูตัวใหม่ครับ ย้ายมาจากสโมสรเอ็นเบิร์ส จาก ลีกเบลเยียม เซสโก้ครับ
Chalobah.
ชอโรบาครับให้มาลิสเจม
James. Forward it goes.
จาเปโดครับ ให้มาที่เอสตาวา วิลเลียมครับแหมเจ้าหนูวัย 18 ปีจากบราซิล ดูครับโอ้โหจัดจ้านกระชากลากเลื้อยเอสตาวาวิลเลียมยิงเอ้าเรียบร้อยเลยครับ1-0โอ้โห เอสตาวาวิลเลียมครับ โอ้โหยิงด้วยซ้ายครับโค้งๆ
Even some of
เข้าสามเหลี่ยมไปเลยครับนาทีที่ 9 ครับ
to appreciate it.
โอ้โหนี่ครับ
Well, it's not a
เลี้ยงจากริมเส้นเข้ามาครับ
shoot from there, considering
โอ้ผ่านผู้เล่นของแมนยู 1-2 คนแล้วก็ยิงด้วยซ้ายครับ ดูจังหวะนี้ครับเอสตาวาวิลเลียม นี่ครับผ่านโดกูมาได้ผ่านบูโน่มาครับ แล้วยิงโอ้โหปั่นโค้งเลยครับเรียบร้อยครับโอ้โหเซนเนอร์เลเมนนี่ไปไม่ทันครับ โอ้โหเสียประตูเลยครับ นี่ครับ โอ้พรีเมียร์ลีกมันไม่ได้ง่ายครับดูครับ และดูเปิดหน้าเท้าโอ้เปิดหน้าเท้าปั่นโค้งเลยครับเรียบร้อย1-0ครับ เอสตาวาวิลเลียมครับโอ้โหเจ้าหนูวัย18 ปี ยิงขึ้นนำให้กับเชลซี1-0ครับ
Manchester United
โอ้ถือว่าโดนประตูค่อนข้างเร็วครับ
expect this, that's
แมนยู
Can they do now?
นาทีที่9เท่านั้นเองครับ
Fernandes,
อามัดให้มา เอมบูโม
Bruno Fernandes,
บูโน่ทางขวามาครับอามัดโยนมาลูกนี้โรเบิร์ตซันเชสปัดออกไปแล้วโดกูซ้ำโอ้โหจังหวะนี้ครับ
towards the far post.
ไม่ตรงกรอบครับเป็นแพทริกโดกูครับ
Very speculative,
คือจังหวะนี้โรเบิร์ตซันเชสนี่คือล้มไปแล้วนะครับ
for the keeper.
ไม่ทันแล้ว นี่ครับปัดมาแล้วยิง จังหวะปัดเนี่ยไปชนกับบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับ มา ก็ไม่ได้ครับ โรเบิร์ตซันเชสเรียกเพื่อนขึ้นไป แล้วเตะขึ้นมาครับจังหวะนี้ลูกชอ มาที่เรนนี่โยโรครับ มาทาเดลิก
Manchester United
ซ้ายเป็นเจอซูเซ็กซี่ครับ
here.
แหมนานๆจะเห็นเซ็กซี่นี่ลงมาเล่น รวมกับแนวรุกโอ้โหเตะมาไม่ดีครับ
The correct
ไคเซโดครับ
focus and
มาที่จาเปโด
especially
เอาเตะไม่ดีเองครับแล้วแมนยูได้สวน มาที่เซ็กซี่
Come up with a better ball.
โดกูช้า
Look, he's offering an apology to his teammate.
ครับโอ้เจอ
He's clearly
เอสตาวาวิลเลียม
picked out despite
สกัดจากด้านหลัง
making what looked like the right run.
มาคูคูเรย่าครับ คูคูเรย่า ยกลอยมา
Plays it forward.
เป็นบอลเชลซีครับไคเซโด
And here's Pedro.
แล้วเป็นโคพาเมอร์ครับด้านขวา เอสตาวาวนี่ขึ้นไปรอแล้ว โดกูครับ
Not one readily to admit defeat.
แหมแมนยูนี่ไปไม่ได้เลยครับโอ้แล้ว
Surprised if he tries that again.
เป็นบอลของเบนจามินเซสโก้
Good running with the ball.
เอ้าหลุดแล้วยิงลูกนี้โอ้โห จังหวะสุดท้ายนี่ไปฉลับโชโลบาครับ
He won't let the failure to score With the ability he has,
บอลเบาลงเยอะเลยครับ จังหวะเมื่อสักครู่
reproduce.
โอ้ไม่มีผู้เล่นของเชลซีเข้ามาแย่งเลยครับ
See any better outcome there.
เซสโก ให้มาที่เอมโบโมครับเอมโบออกซ้ายมา
Bueno
ครับเป็นเจอโซเซิร์กเซ่ครับเซิร์กเซ่ล็อกเปิดมาลูกนี้ไม่ได้
played into space out wide. The goalkeeper.
เข้ามือของซันเชสแล้วเตะออกมาเร็วครับเอสตาวาวเจอกับโดกูแล้วหลอกโดกูด้วยครับมา ชาไปโดครับ ขึ้นมาเอสตาวาวิลเลียม เอสตาวาวิลเลียมโอ้นี่คล่องจริงๆครับ ดูจังหวะนี้ครับไคเซโด
Palmer.
แล้วเป็นเปโดเนโตยิงลูกนี้ super save ครับโอ้โห เซนเนอร์เลเมนครับ
Stop from the keeper.
โอ้โห
Neto
ลูกนี้ออกแรงเซฟครับ
anything.
มา
He was thwarted by brilliance.
ดูครับแล้วเนโตซัดเต็มข้อเลยครับ super save ของเซนเนอร์เลเมนครับ สามประตูวัย23 ปีครับ เลเมน แต่มุมลูกนี้ครับ เอนโซ เชลซีครองเกมได้เหนือกว่าครับ 54-46% ครับ โยนมาลูกนี้แหมไม่ได้ แล้วเป็นแมนยูได้สวนครับเซสโก้ให้มาเอมโบโมครับ
Bueno
เอมโบโมไปไม่ได้ครับเจอโชโรบา แย่งบอลไปแล้วเป็นเชลซีได้สวน ขึ้นมาแทนเอ้าแล้วเป็นโคพาเมอร์ครับพลิกแล้วยิงโอ้โห super save อีกแล้วครับ โคพาเมอร์ครับกลับตัวยิงลูกนี้เซนเนอร์เลเมนเซฟได้ครับ โอ้นี่เชลซีนี่บุกมาอย่างต่อเนื่องครับ ดูสัตว์ลูกนี้ครับ ส่วนสำรองของเชลซีครับยังมีอเลฮันโดกลานาโชนะครับ ก็เป็นอดีต นักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยครับจบไม่สวยครับ เชลซีก็ซื้อมาในค่าตัว 40 ล้านปอนด์ครับ
Away from immediate danger.
เราหม่งออกไปก็เป็นบอลทุ่มครับ
He has crossed the line.
บอลทุ่มเชลซีครับ เอสเจม เอสตาวาว เอสตาวาวล็อกอีกแล้วเอ้าไคเซโดโล่งเกินครับโอ้โห super save ครับโอ้โหเซนเลแมนครับผ่านไปครึ่งชั่วโมงเซฟ 3-4 ครั้งครับโอ้โหดูครับ
Well and cuts it out. Caicedo.
ขวานี้ครับอ้าวโอ้โห
To safety.
ถ้าเป็นอังเดรโอนาน่านี่ได้ลุ้นเลยครับ
Fernandez.
มาครับจังหวะนี้บูโน่เบนจามินเซสโก้ครับให้มาที่เอมบูโมเอมบูโมมาทางขวาครับ
Right.
อามัดดิยาโล อามัดโอ้หาช่องครับอามัดหาช่องเซ็กซี่เอมบูโมพิกเอมบูโมแล้วยิงไกลครับแม่ติดบล็อก
This could fall anywhere.
โดกูผ่าน1ผ่าน2มีชอโรบายืนตัวสุดท้ายเราโดนเตะล่วงไปเลยผู้สินโอ้แล้วได้ฟาวล์ด้วยครับ แม่เกือบโดนจุดโทษครับเอนโซ เฟอร์นันเดสดูจังหวะนี้ก่อนครับ
Inside the box.
เหลืออีก10 นาทีครับครึ่งแรก
And vulnerable
แมนยูได้ฟรีคิกนอกกรอบครับ
to
นะครับแพทริกโดกูนี่ดึงมา3ตัวครับ ปุ้ยจังหวะนี้ครับตรงเส้นหรือเปล่า โอ้โห โอ้ตรงเส้นเลยครับ เป็นบูโน่ครับจะยิงหรือจะจ่ายครับจังหวะนี้เราเปิดมาเบาเกิน
Get it clear. And here's Casemiro. Has a go!
เซมิโลครับสัดไกลลูกนี้ super save ครับโอ้โห
Oh, what a wonderful stop! Casemiro is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
ดูจังหวะนี้ ครับ
A lovely little footballing moment.
ยิงโอ้โหดูครับ เป็นลูกเตะมุมครับจังหวะนี้โรเบิร์ตซันเชสเซฟได้ครับ ลูกเตะมุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเตะมุมครั้งแรกเลยครับ โยนเข้ามาลูกนี้เซิร์กเซ่มงชงมาแล้วเป็นอามัดดิเยโลยังไม่ยิงครับโอ้โห
Try one.
มีช่องแล้วคาเซมิโลซัดลูกนี้เป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห จังหวะของนี่ครับ เนี่ยครับจังหวะของอามัดดิเยโลไม่ยิงตั้งแต่จังหวะแรกครับ โอ้โหเล่นหลายจังหวะเกินครับ ตรงนี้ติดฉลับ ฟอฟาน่าครับเตะมุมครับครั้งที่2 บรูโน่ เฟอร์นันเดสครับ สกอร์ตามหลังอยู่0-1โยนมาครับลูกหนีได้โขกด้วยครับแหม แล้วเป็นเนโต้
Neto is there to
เคลียร์ ทิ้งขึ้นมาครับ5นาทีสุดท้ายครับเชลซีได้สวนขึ้นมาบ้างครับ
Now, what can they do?
โอ้แล้วหลุดเลยครับด้านหน้ามีเชลซีอยู่แค่ตัวเดียว แล้วจาเปโดเลี้ยงกินเส้นไปเจอกับโยโร
He's got options in the box if he gets his head up.
โยนมาลูกนี้ไม่ ผ่านครับแล้ว
Out in the nick of time.
เป็นแมนยูได้สวน
Bruno Fernandes drives it forward.
เซิร์กเซ่ครับเอาทำบอลเสียบูโน่ให้มาโดกู
Hoists it forward.
ไหลมาเบนจามินเซสโก้เอาจังหวะสุดท้าย แม่เหมือนจะไม่ค่อยเอาจังหวะนี้ครับเบนจามินเซสโก้ยิงโอ้โหไม่ยิงครับหลอกโอ้โหแล้วเป็นเซิร์กเซ่ซัดลูกนี้ฉลับโอ้โหปัดได้ครับ
Zirkzee.
ยังไม่พ้นอันตรายครับ
Perfect for now.
โอ้โหลูกเมื่อสักครู่นี่ไม่ยิงนะครับเป็นเซสโก้ อามัดเยโร่ครับ
Terrific skill.
โยนมาลูกนี้เซสโก้โขกเอา super save ครับโอ้โห ปัดจากเส้นเลยครับยังไม่พ้นอันตรายอ้าวเป็นบูโน่ไปฟาวครับโอ้ช่วงท้ายเกมนี่ แมนยูได้ยิง 3-4 ครั้งเลยครับโอ้โห แล้วติดเซฟซานเชสนี่เกือบเข้าลูกเมื่อสักครู่ครับ โอ้น่าจะจบครึ่งแรกด้วยสกอร์ 1-0 ครับ เชลซีครับ ออกนำไปก่อนในครึ่งแรก คาซิโร่มงมาแล้วจบครึ่งแรกครับ
And it's half time.
แมนยูตามหลังเชลซีอยู่ 0-1 ครับเชลซีได้ประตูขึ้นนำจากเอสตาวาวิลเลียมนาทีที่ 10 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถิติครึ่งแรกกันสักนิดหนึ่งครับ
More than decent game up to
โอกาสเข้าทำของทั้ง2ทีมครับแมนยูยิง 8 เข้ากรอบ 5 ครับ
Displays. They can certainly do much better than this.
ส่วนเชล ซียิง 5 กรอบ 4 ครับไปชมครึ่งหลังกันต่อเลยครับ ครึ่งหลังเริ่มครับ ครึ่งหลังนี่จะเป็นทางเชลซีครับ
Here's the start of the second half.
เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนบ้างครับ สกอร์นำแมนยู 1-0 ครับ
Manchester United need to get the balance right to some extent.
ก็รูป เกมจากครึ่งแรกเนี่ ยก็เป็นแมนยูทำเกมได้ดีกว่า
Ambition must be complemented by
นะครับ
just the right amount of caution.
แต่ว่ายิงประตูไม่ได้ครับ
I think the more experienced players can oversee that. Referee has just said play on.
ก็มา ยิงช่วงท้ายเกมครับท้ายครึ่งแรกครับแมนยู
It's played forward.
3-4 ครั้งเลยครับ
Forward it goes.
แล้วโยนมาเซ็กซี่ครับด้านหน้ามีเซสโกรออยู่แล้วโดนเสียบล่วงไปครับผู้ตัดสิน
Pressing forward. Foul and a free kick in a very dangerous area.
ก็เป่าฟาวล์ครับ โอ้เจ็บหรือเปล่าครับโอ้เซ็กซี่เจ็บครับ
Round there
โอ้โหแล้ว
and
แมนยูไม่มี ตัวรุกแล้วนะครับโอ้โหบาดเจ็บกันหมดเลยครับ ยังมีอีกหนึ่งคนครับเป็นในส่วนของโอวิมาตินนะครับ เจ้าหนูดาวรุ่งวัย18 ปี บูโน่ครับ เซเซ่ออกไปปฐมพยาบาลก่อนครับ โนโยนมาอิมบูโม่ครับจังหวะนี้ คาเซมิโร่ เราเป็นบอลทุ่มครับ
It's a free kick.
อ้าวฟาวครับโอ้โหจังหวะนี้ผู้ตัดสิน เป่าฟาวให้เชลซีนะครับ โอ้โห เนโต้ถึงบอลก่อนครับ แล้วคาเซมิโร่มาแย่งจากด้านหลัง เป็นลูกฟรีคิกของเชลซีครับ สกอร์นำอยู่ 1-0 ครับ ซันเชสเซซี่กลับขึ้นมานะครับ ก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรครับ เล่นต่อไหว
Pedro Neto.
เปโดเนโต้ให้มาทางซ้ายพี่โคเมอร์ครับ เผามือโดนโยโรเสียบล่วงเลยครับ ไคเซโด
Pedro Neto.
จังหวะนี้ครับ
Does well there, alert.
แมนยูตัดเกมได้ขึ้นหลังมา มัตไทเดลิกครับ มีลูกชอรออยู่ครับ
Shaw.
ให้มาแพทริกโดกู โยนมาเอ้าโอ้โหจังหวะนี้เกือบถึงนะครับ
Defending, but that'll do.
เกือบถึงเบนจามินเซสโก้ครับเป็นลูกเตะมุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ บูโน่ โยนเข้ามาลูกนี้เซสโก้โขกเรียบร้อยครับ1-1โอ้โหตามตีเสมอได้ครับนาที54ครับ โอ้โหขึ้นโขกคนเดียวครับเบนจามินเซสโก้ครับ โอ้โห
Great corner.
อันนี้เป็นลูก set piece ลูกแรกเลยครับของแมนยูในฤดูกาลนี้ครับ
Exactly where he
ได้ประตูจากลูกเตะมุมครับ
was the area.
โอ้หลังจากที่ กระหน่ำบุกเชลซีมาครับช่วงตั้งแต่ท้ายครึ่งแรกครับ นาที30กว่าๆถึงนาที40ครับดูครับ เราเปิดมาครึ่งหลังแค่10นาทีครับโอ้โหโขกลูกนี้ คนที่ไล่ประกบเนี่ยเป็นโฟฟาน่าครับ ไปไม่ทันครับนี่ครับเซสโกหาจังหวะโอ้โหแล้วเทคโขกขึ้นมา เรียบร้อยครับ1-1ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามตีเสมอได้สำเร็จครับ โอ้ยังเหลือเวลาอีกเยอะครับครึ่งหลังผ่านมาแค่10นาทีครับ
Look, Peter, I was on the fence before
กลับมาเสมอ 1-1 เริ่มต้นกันใหม่ครับ เชลซี โอ้เชลซีนี่ช็อตไปดื้อๆเลยครับ ช่วงครึ่งชั่วโมงแรกในเชลซีทำได้ดีกว่าแมนยูนะครับ แมนยูเนี่ยมาโหมบุกหนักช่วงนาทีตั้งแต่เอ้าจังหวะเอ้าจังหวะนี้ครับโอ้ไคเซโดยิง ไปติดบล็อกในทางฝั่งของเดลิกครับ แหม่เกือบเข้าประตูตัวเองครับจังหวะนี้นี่ครับแล้วเซนเนอร์เลเมนนี่ เหวอไปแล้วครับ เอนโซ เลนซันกับเลเจม เจมโยนมาติดบล็อกแล้วโยโรเตะทิ้งเลยครับ แล้วเป็นแมนยูได้สวนครับเบนจามินเซสโกได้บอลก่อนโอ้จังหวะสุดท้าย เจอโชโรบาแย่งโอ้โหโชโรบาบังครับ
Gets it back.
เซอร์เซ่ทำชิ่งกับ เบนจามินเซสโกคืนหลังมาครับโยโร
Casemiro.
เข้าสู่ช่วง60นาทีครับ
Had a real complexion
มาแล้วครับจังหวะนี้อามั
to get it
ดดิยาโล โอ้อามัดนี่ทำบอลสวยครับ อามัดให้มา เซสโก ไบอันเอโบโมมาที่อามัดแทงมาเซสโกโยนมาเซิร์กซี่โอ้โห ยังไงครับยังเป็นบอลของแมนยูครับอามัดดิยาโลยิงไกลลูกนี้ยังติดบล็อกครับ เปโดเนโต้ครับให้มาที่จาเปโดครับ จาเปโดโอ้โหผ่านแมนยูไป2คนสุดท้าย เจอบูโน่เข้ามาแย่งครับเซนเนอร์เลเมนครับให้มาเดลิก
It's admirable, but ultimately he didn't
นาที65แล้วครับแมนยู กับเชลซีเสมออยู่ 1-1
No messing about, just
แล้วเปลี่ยนตัวเลยครับเอา อามากลูครับลงมาแทนโคพาเมอร์ครับ ก็พักโคพาเมอร์ไปก่อนครับ ตัวรุกของเชลซีนี่ก็มีแค่กรานาโชครับ ก็นัดนี้ก็ยังไม่ได้ลงครับ บูโน่ครับมาที่อามัดดิยาโลยิงเบาเกินครับเข้ามือของโรเบิร์ตซานเชสกรานาโชก็ รอโอกาสที่จะลงมาครับ ได้เจอกับแมนยูทีมเก่าไหลมาทางขวาเอสตาวาวิลเลียมโยนมาเอายิงครับ เป็นจังหวะ ของจาเปโดครับ กระโดดยิงลูกนี้ข้ามคานไปไกลเลยครับ ดูจังหวะนี้ครับ เปิดมานี่คนเดียวเลยครับแหม ยังไม่คมพอครับจังหวะนี้ เชลซีก็ทำเกมบุกขึ้นมาบ้างครับ แมนยูเปลี่ยนตัวครับเอาโอบิมาตินครับเจ้าหนูวัย18 ปีครับลงมาแทนโจโซเซิร์กเซ่ครับ นี่เซิร์กเซ่ก็เล่นไม่ค่อยดีครับ นั้นไหนที่ลงมาเป็น super sub กับตัวสำรองจะเล่นดีมากเลยครับ นี่ลงเป็นตัวจริงก็ทำได้ไม่ค่อยดีพอครับ คาเซโดมาที่อาโมกลูครับ เอาจังหวะนี้เปโดอู้จังหวะนี้ยิงไม่ดีครับจาเปโด เบาเกินครับ โดกูช้าแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหแล้วโดนเอนโซฉกไป เราให้มาทางนี้เอาหลุดแล้วครับจาเปโดยังไงยิงลูกนี้โอ้โห super save ครับของเซเนอร์เลเมนครับ โอ้เซฟเยอะมากครับวันนี้ โอ้ถ้า กลับไปด้วยชัยชนะ3คะแนนนี่น่าจะเป็น man of the match นะครับโอ้เซฟเยอะจริงๆครับวันนี้เลเมน ฉายานี่เป็นกรูตัว2ครับ แล้วเปลี่ยนตัวครับ เชลซีส่งลาฮิมเซอร์ลิงลงมาแทนเปโดเนโต้ครับ แล้วกรานาโชก็ลงมาแทนจอเปโดครับ เอาละครับจะกรานาโชนี่ลงมาเจอทีมเก่าแล้วนะครับ พร้อมเสียงโห่เต็มโอแทฟฟอร์ดครับ มาก็จบไม่ดีครับ มาครับคาเซโด โอ้โหคาเซโดผ่านไปได้ครับแล้วเป็นกานาโชโอ้โหจังหวะนี้ครับ แหม่กานาโชนี่เหมือนมายืนตรงข้างหน้าเลยนะครับ
This game could yet yield a winner.
ไอมาครับเซสโก เอมบูโม แล้วครับทางขวาอามัดดิเยโลครับ อามัดโอ้เกมบุกแมนยูนี่ก็หายไปดื้อๆเลยครับอามัดดิเยโลอามัดจะแหวก2โดนรวบไปเอาคืนมาได้ครับโอ้ยังไปได้ครับ2-1เอาอามัดไม่อยู่แล้วเซสโกอีกแล้ว10 นาทีสุดท้ายครับเชลซี1แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด1ครับเอาละครับเอ็มบูโมให้มาอามัดดิยาโลเปิดมาเซสโกโขกไม่ได้ครับ ยังไม่ผ่าน เราเป็นบอลของแมนยูอ้าวจังหวะนี้ฟาวครับ เป็นคาเซมิโร่ครับ ดูครับไป โอ้โหไปแย่ใส่คาเซโดครับฟาวเลยครับ เอาเป็นคาเซโดฟาวเหรอครับนี่ เดี๋ยวต้องดูกันก่อนครับ เมื่อสักครู่นี้มองไม่ทันครับ เป็นเชลซีได้ครับจังหวะนี้เปิดขึ้นมาโฟฟาน่า เล่นสั้นกับไคเซโดครับ10 นาทีสุดท้าย บอลนี้ไปทางกราโชนี่ต้องมีเสียงโห่แน่นอนครับ ให้มาอามัดดิยาโลครับ เอ็มบูโม
So much to recommend it. Fabulous contest,
มาแล้วครับเอลโมครับจังหวะนี้เปิดมาติดบล็อกครับ
but still no clear winner. It's a very open game.
ไม่ได้
Exciting watch. There are no signs of nerves or caginess from either team.
ลาฮิมเซอร์ลิงครับ อารับกานาโช
This pitch is
แล้วให้มาเอสตาวาวิลเลียมเอสตาวาวยังไงโอ้โหจังหวะนี้
Chelsea merit full marks for their attitude and application to
แม่ บอลมันไหลออกไปครับแล้วแมนยูได้สวน
win this.
5 นาที สุดท้ายครับโดกู
Means an awful lot, obviously.
ลุกชอครับ ให้มาทางซ้าย โดกูโอบี้มาตินครับโอ้โอบี้มาตินนี่เอาไม่อยู่ครับ ก็ยังขาดประสบการณ์อีกเยอะครับ ต้องขัดเกลากันเยอะเลยโอบี้มาติน เราเป็นกานาโชครับ กานาโชโดนคาเซมิโร่นี่ครับโอ้โหสอนเชิงเลยครับ
Forward. Casemiro has been
แล้วฟาวครับกานาโช ไปเหยียบใส่ คาเซมิโร่จังหวะสุดท้ายนี่ครับโอ้โหนี่ ใช้เทคนิคบังครับแล้วไปเหยียบขาเลยครับ กานาโชครับแม่ ได้บอลทีก็โดนโหทีครับเล่นในโอลด์แทฟฟอร์ด แล้วเปลี่ยนตัวครับ เอามาซาอุยครับลงมาแทนไบรอันเดโมโมครับช่วง2นาทีสุดท้าย คอบี้มินูครับลงมาแทนโดกูครับโอบี้มาตินโดนชนลูกนี้แหละแล้วครับผมอุ้ยฟรีคิกครับระยะอันตรายครับอาโมก รูฟาว
I think. Yes, it is.
ใส่โอบี้มาตินครับ โอ้เรามาดูฟรีคิกลูกนี้ก่อนครับโอ้ถ้ายิงเข้าลูกนี้นี่ อาจจะเป็นประตูชัยได้เลยนะครับ เป็นบูโน่ครับ นาที89แล้วครับวิ่งเข้ามาซัดลูกนี้โอ้โหติดบล็อกนะครับไม่ได้ครับ ยังเป็นลูกเตะมุมอยู่ครับแหมไปติด บล็อกกำแพงครับ บูโน่ครับ จะโยนลูกเตะมุมเข้ามาเหมือนจะเล่นสั้นนะครับเรียก
And it's been taken short.
คาเซมิโร่เข้ามาใกล้ครับคาเซมิโร่หมาที่เอาหมัดดิยาโลลูกสูตรหรือเอายิงหู super save ครับ เอาละมาสลาอุยไม่วิ่งต่อครับทด4นาทีครับ
Time added on.
ทดไปแล้ว1นาทีเหลืออีก3นาที โอ้ดูครับราฮิมเซอร์ลิงครับ
Sterling
สเตอร์ลิง
options on the left.
โอ้เพื่อนไม่เติมครับ กานาโชครับ อามังกลู
Chelsea forward for this to peter out. There just isn't time left.
โอ้นี้ ถ้า มีสกอร์เกิดขึ้นนี่คือชนะเลยครับ
Played forward and back to base.
แล้วผู้ตัดสินว่าไงครับทด4นาทีจบแล้วนะครับ แล้วสินเป่าจบเกมครับก็เสมอกันไป 1-1ครับ
And blows his whistle.
แบ่งกันไปคนละ1คะแนนครับ
After all of that, and you can't really argue the result.
เอสตาวาวยิงขึ้นนำก่อนนาทีที่10ครับ
Manager too unhappy with the outcome.
แมนยูมาตีเสมอจากเบนจามินเซสโกนาที 54ก็สถิติ
Really well entertained. All square in the end.
ท้ายเกมกันครับ
How do you look back on the game then, Jim?
ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับ
Listen, the more this game went on, a draw was always likely to be on the card.
ยิง 13 เข้ากรอบ9 ครับ เชลซียิง 9 เข้ากรอบ6ก็ถือว่าสูสีนะครับเปอร์เซ็นต์ของบอลเนี่ยใกล้เคียงกันเลย
So much about.
การจ่ายบอลเนี่ยก็ใกล้เคียงกันนะครับ132ต่อ133 นะครับผู้รักษาประตู
So just time for me to say thanks to Jim for his wisdom
ก็เซฟเยอะทั้ง คู่ครับไม่ว่าจะเป็นเซเลเมนเซฟไป 5 ครั้งครับ
and to wish you all a very
ส่วนโรเบิร์ตซันเชสก็เซฟไป6ครั้งก็จบเกมเสมอ1-1ครับ Man of Match เป็นโรเบิร์ตซันเชสครับคว้าไป 10.0 เรตติ้งครับ เหนียวจริงครับเกมนี้ ส่วนเซนเนเลเมนครับ โอ้โห ไม่น้อยหน้าครับ 9.5 เรตติ้งครับ โอเค ผมก็ก่อนจะจากกันครับรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจ้าบอลโซนด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ